ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย่มาเล่นรหัสอะไรวะ รหัสน้องเอิญน้องผมอะ ว่ามันรหัสกลางจังวะ แต่มีคนช่วยเติมให้ดูเอาไว้ เติมอะไรสิ่งนี้สิ่งที่มากอย่าง สุดยอดเลยล็อกเก็ตถาวร อยากรู้ว่าเทรดอะไรได้ เอานี่ก่อน มาเทรดผล เฮ้ย เฮ้ย คนแรกเลยคนนี้ โอ้ชาโดเลยโอ้ <laughs> ไม่ใช่มึงหรอก เอาคนอื่นดีกว่า คนนี้น่าจะมียูรุนะสายเติมใครวะเนี่ย ขอเป็นพันธมิตรแต่กูไม่เป็นหรอก โอ้ย เราดูก่อนดิ มีอะไรบ้างเว้ยดาบแปดเล่ม ปืนอะหนึ่งกระบอกสองกระบอกดิ แล้วเนี่ย เศร้า น่าจะคนไทยด้วย เฮ้ย อะไรเปรี้ยวมังกรมังกรหมัดมังกรเหรอ อย่ามาลองมาเล่นรหัสลองนี่แหละ เออเลย เฮ้ย ขอใครจะได้ไม่ใช่มึง ไม่ไม่ไม่ชิชิชิเอ้ยคนนี้คนนี้แหละ มานี่ เทได้ไหม เทได้อืออะไรอะไรลีโอพาดแค่นี้อะแค่นั้น แค่นั้น แค่นี้อะอ่ะเราเก็บไปด้วย <laughs> ข่าวว่าเลย ไม่มีก็มีอีกไหมลีโอพาดแค่นั้น โอ้ยเช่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 ลองลองเล่นเลยลองเล่นเลยลองเล่น อืมไม่เอาเอาเอามามึงขอผลอะไรเอาไปเถอะนะเอาให้อืมคลินิกเหรอคลินิกอะไรต่อวะไม่มีผลนะเซิร์ฟนี้ก็น้อยเหมือนกันอันนี้ก็มี โอ้ยมึงมีล็อกเก็ตเยอะเกิน ไปเซิร์ฟย้ายต่อ GR 09เดี๋ยวย้ายแป๊บเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟหนึ่งมา ย้ายมาแล้ว เซิร์ฟนี่ก็คนน้อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ข้าวผมไม่น้อยมากเลย ภาษาบ้านนอกมึงนี่ โอ้ my god ภาษาอะไรเนี่ย เฮ้ย ฝนแสงตื่นไหม ตื่นเหรอ ตื่นก็ใช่แล้ว มีเด็กแมกมาตื่นใช่ไหม
ทำไมหล่อเฉยทำไมอันนี้ไม่ใส่เม็ด
มันมีอะไรใจบ่ เฮ้ย ภาษาอะไรนี่ อีฮี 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 เออ หล่อเท่จัง มาแล้ว เฮ้ย นี่ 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 เฮ้ย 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 มาหน่อยหน่อย เห็นจำได้ดิว่าแมกมามันตื่นแค่ครบสกิลหรือแค่ขาดสกิลวี มี เงินน้อย เงินมันก็น้อยด้วย เซิร์ฟต่อ เรามาอยู่ศูนย์ ย้ายแล้ว มาย้ายเซิร์ฟไปครับ นี่หาเทรดนะ เทรดมันยากจังวะ โอ้ สปินเหรอ I am the spin นี่ โอ้ สปินอังกฤษ กูว่ามึงโม้เปล่า ไอ้สัส มึงโม้ โอเค กูไม่โม้แล้ว กูตาบอดดี กูตาดีเว้ย กูตาดี ตาดี นี่ยู มาเทรดหน่อย เฮ้ย นาย นาย นายโน่ เออ ต้องเอาปืนมายิงตีแล้ว มันจะจุด เออ นี่ไง คนแรกเลย เอาเนี่ย อุ้ย คิซึนิ โอ้ย ตำนานเลย จิฟู เล็งหน้ามันไส้เตะมองดีๆ มีคนใช่เลย กดเดินแทน นี่ไง มันไม่เอาอยู่แล้วพี่อะไรวะจะเอา เออ เออ อุ้ยคนนู้น ไม่เอามึง อะไร ใครมีอ่ะ ใครมีมินิมั่ง กูไม่มีแล้วมึงมาหากูทำไม ตึ๊ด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  เออมาแล้ว ขอเถอะ ขอเถอะ อือหือ ต้องให้อย่างนี้แล้ว แป้ง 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 ซะที่ไหนอ่ะ ได้ย้ายเซิร์ฟแล้วเมื่อกี้ โอ้เซิร์ฟนี่มีพระพุทธรูปด้วย G14 สององค์เลยเหรอ แบมบูเบเบม เฮ้ยเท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  ไม่ตื่นเหรอ ตื่นตื่นตื่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเทด้วยขอฟีดฟูดฟีดฟูด What the ปิ้ว มึงก็ได้ เก็บทูมันนี่ทุกวันเท่าไหร่เรา ก็วันนี้วันอะไรขายอ่ะ โอ้ตกใจ เอาไปตีโอเคจะไป เจ็บใจเหลือเกิน เนี่ย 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 ตื่นไหมเนี่ย เห็นถือดูดาบคู่เอาเด้งอยู่ ไอตันชัดๆเลย ปิ้ว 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 ยิงแล้วออกเกม เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน เออ มีชุดอยู่แค่อือหือ นี่จะไปยืนสว่างอะไรตรงนี้ เป็นมาริโอตอนไหนไม่รู้แหละ จำได้มันกระโดดสูงอย่างนี้นะ อย่างนี้ แต่พอถือปืนปั๊บ นี่กูเป็นมาริโอเหรอ เฮ้ย เซิร์ฟนี่มันหายากจังเลยครับฟูเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟมาอีกครั้งแล้วสามดาบโซโลไหมนี่ เออ ใช่ว่ะ สามดาบโซโล โซจู มึงขอไออะได้ เดี๋ยวกูมี โอ้ แค่นี้เหรอ เนี่ย เอาขอไออะได้ ได้ ใจดี
โคตรโสดจริงๆ โสดจริงๆ นะเออ โสดแล้วนะ
ใจดี
แล้วนะ โสดแล้วจริงๆ พ่อตอนเนี้ย
มือสองกดเลย รีบกดเถอะ อะไร เออ ไปดูดกดนมดีกว่า นี่ ถ้าอยากคอมโบไปคอมโบที่อื่นก็ได้นะ เฮ้ย เหี้ย มีอะไรข้างหลงข้างนอกมะ ปิ้ว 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 อยากจะร้องไห้เพราะเซิร์ฟนี่มันอันตรายเกิน 1 อะ 2 9 เฮ้ย 129 123 128 52 นี่กูเดารหัสดิ เดาง่ายจังวะ ให้ตัวเซิร์ฟต่อไป ไม่รู้กี่เซิร์ฟแล้ว แต่ไม่มีคนดีเลย คนดีไม่มีน้ำใจ เออ นี่ก็ย้ายเหมือนกันนะ ย้ายหาอะไร คนเทรด โกโจ โกโจเคลื่อนคุง โอ้ my god โกโจคนแท้เปล่า โกโจคนปลอม ชื่อโกโจแต่แต่งตัวไม่เหมือนโกโจเลย หรือว่าข้างในปากของใจ ข้างในหน้าเองน่าจะเป็นโกโจ เนี่ย เทรดหน่อย เทรดหน่อย เออ โอ้ย อย่า เอ้ย ไม่ได้เลย ปิ้ว ยิงอัดตูดหนึ่งทีมันไส้1 2 2 12ได้ยาอีก อู้ลืมเปิดอะ เยอะอีกเซิร์ฟอีกครั้งโอ้ What the heck นี่เองเห็นกูเหมือนคนจนเลยเหรอ ดูยังไงกูเป็นคนจน บนสีหน้ากูเป็นคนจนเลย ใส่แว่นตาแล้วโกรธ ล็อกเก็ตทาวน์เลย ปิ้ว ใครเอาวะ มึงอะ อ๋อลังดูหาดาบเหรอ หรือว่ามันยังดูเซิร์ชสักอย่างช่างแม่งเถอะกูจำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้าง ปิ้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโปร เฮ้ยทำไมมันมีเยอะจังเว้ย ยืดเติมต่อเลย เติมแป๊บ เช็ดกูขาดอีกกูลืมเดี๋ยวกูไปเติมต่อ <laughs> ไม่กูให้เด็กไปเติม <laughs> ขอลองเถอะเซิร์ฟนี้มันเกย์ทุกคน มีแต่เซิร์ฟเกย์เกย์เกย์ จิตใจเกย์ชิบหายเลย หายตัว นี่กูตื่นมาแล้วกูเห็นเหมือนกลุ่มเกย์เลย ช่างมีเกย์เยอะเกิน เออขอลอง โอ้ เวอร์ เวอร์เลยกูไม่เห็นแล้ว เห็นดาเกินแล้ว มังกรยังไม่รีเวิร์สโอ้ยอย่าเอ้ยไม่มี นี่มันเซิร์ฟพม่าเหรอ ยิงแยงตูดมันเลย ปิ้ว นี่นานแล้วนะหาเซิร์ฟคนยาก กลับมาเจอเซิร์ฟนี้ ได้เข้ามาแล้ว มาคนนี้แต่งตัว เป็นกูไม่เอาดีกว่ามึงอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจกูสนใจเออ ถามหน่อย หน้ามึงอย่างเกย์เลย แต่มึงจะมาเทกับกูทำไม ชื่อก็ประหลาด ปิ้ง ช่างเถอะคนเล่นหลอกบอกมันไม่รู้เรื่องการแต่ง ชื่อ ไม่เอามึงหรอกไอ้สัตว์เอ้ย ปิ้ว headshot หนึ่ง ปิ้ว headshot วันนี้มาเล่น Free Fire แล้วตอนนี้ ปิ้วมาเร็ว เฮ้ย เอ้ย ชื่นใจ อะ มึงให้กูไปฟาร์มเลเวลเหรอ ไอ้ห่า ไม่คุ้มอ่ะยังไงก็หมดเวลาไปอยู่ดีอ่ะเอ็งจะทำไปทำอะไร ทำเผลออะไร ฮะ เอาคูณสองไปทำอะไร เบลนน่ะเหรอ ทำไม เอาไปเถอะ เฮ้ย ไม่เกิน แต่ผมจะให้ไอ้นี่เกิน ทำน้ำเลย มันอย่ามันบอกว่าไม่คุ้มแน่แม้มันไม่คุ้มอ่ะมันไม่จะว่าไม่คุ้มกูก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่คุ้มการที่จะเทรดอ่ะ เฮ้ยกดผิด ผลเลิฟ ไอ้หน้าเนี่ยไม่เคยเทเลย หน้าอย่างนี้คงน่าจะดูทรงคนกลางๆแน่ ใช่ผลโคตรกัง ให้อะไรก็โคตรโศกกังอ่ะมึงให้มาไหม ยิงให้ไส้แตกเลยแม่ มึงอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นว่าฮาวอน มึงอ่านว่ารอวอนแค่นี้แหละเออ เอ้ย เทเสร็จยังนี่กูจะเทกับพี่บ่าวคนนี้อ่ะปิ้ว ฮะปิ้ว เสร็จยัง เร็วกูอยากจะรอดูพวกมึงว่ามึงจะเทอะไร มึงเมื่อกี้มึงเห็นบนปลานะ ก็เป็นขี้ดีกว่า เป็นกูเป็นขี้ดีกว่า ปวดขี้ดีกว่า เมื่อคนเนี้ยอย่ามาโม้ดิ เทรดหน่อย หรือแรกมึงเหรอ ขอลองเถอะ เจ็บยี่ดีกว่า ใครสนมึง งั้นหัวคม งั้นหัวคม นี่กูหาไปตามเซิร์ฟแล้วนะไม่เจอคนดีๆเลยกูเจอคนนี้ ขอร้องเถอะ มาเถอะมึงกินคิดได้ดีๆนะไม่หมดทุกคนที่โขเขาโสกันอะ โอ้แง่ เอ้ยไม่ ให้มันเพื่ออะไรเอามาอีกเหรอ หนุ่มหน้ารอนี่ ไปเทหน่อยหน่อยมึงมีคิดเน่มึงถามมันมึงไม่เติมมาเกมนี้ พวกมึงมันรวยจริงๆ คนดีๆนะขอร้องอย่าเอาดาบแสงไปจี้ตูดมึงเลย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ขอจิ้มหน่อย จิ้มจิ้มหน่อย ทำอย่างนี้แหละถ้าไม่ได้ของดี นี่แหละสบายใจแล้ว เฮ้ยมาแล้วคนที่สอง ขอร้อง นี่ไง อะไรวะเออนี่อะไรผลน้ำเหรอตำนานเลยเหรอ นี่รหัสไก่ตันเลยรหัสไก่ง่อยวะ เฮ้ยตรงนู้นตัวเล็กๆอะตัวเล็กๆอะ ตัวเล็กๆอะ ทีหน่อยทีหน่อยทีหน่อย ไอ้จ้อยอะไอ้จ้อย ไอ้จ้อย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 มึงอะเออ มึงมา เฮ้ยมาเถอะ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  มาเถอะ กูคุยภาษาไม่เป็น นี่มึงไปเติมมาโอ้ยกินกางเกงเหรอ กินกางเกงเหรอ ไม่ใช่คิดสแน็คกินกางเกง กูหาอย่างนี้มั่งสักหน่อยเบื่อเบื่อแล้ว โอ้โห ถ้าพิมพ์หามันดูง่ายนะ แต่ดูดีๆก่อน เออเจอสักที โอเค กูก็ได้เข้ามาแล้ว โอ้ น่ารักจังอ่ะ เป็นพ่อ เป็นแฟนกันนี่ก็ต้องอยู่ใกล้ๆกัน นะ ไป ชอบเกย์ ชอบเกย์ มาดิเทรดไอ้ห่า เออ มา มา ทำไมมันมองกูเป็นอย่างนี้วะ ถือปืนกระบอกเอาไว้ มันก็ถือกัน XD โอ้ โมจิไม่อะ no no sorry ไม่ขอโทษ XD เมื่อ ถ้าไม่สนใจก็ยิงจี้หัวเอาไว้ ไม่สนใจแล้ว ถ้าเซิร์ฟนี้ไม่สนใจกู หางั้นกูจบคลิปดีกว่า เอาละ ถึงใครไม่รู้จะแจกจะได้อะ ชิบหายแล้ว ไอ้ห่า เรื่องก็แบบนี้แหละ ผมแค่ก็อยากจบคลิปแค่นี้ก็บ๊ายบายนะน้อง ใช่